การยกระดับงานสู่สากลนะครับ จะมีผู้ถือป้ายคู่ชายหญิงหนึ่งคู่แต่งกายชุดผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์ จากโรงเรียนช้างบุญวิทยานะครับ ลำดับที่ 3 จะเป็นผู้ร่วมขบวนแต่งกายชุดประจำชาติอาเซียน ถือธงชาติอาเซียนจำนวน 20 คนนะครับ จากโรงเรียน วีรวัฒน์โยธิน ลำดับที่ 4 จะเป็นขบวนช้างน้อยแฟนซีนะครับ จะแต่งกายชุดแฟนซีเป็นช้างน้อยตัวเล็กๆนะครับ เชือกเล็กๆจำนวน 12 เชือกนะครับ แต่งกายสวยงามชุดแฟนตาซีนะครับ และลำดับที่ 5 ขบวนนี้จะเป็นขบวนของ ขบวนช้างของแขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการจำนวน 15 เชือกนะครับ ซึ่งจะนำขบวนโดยท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ พร้อมทั้ง ท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับในส่วนผังขบวน หัวหน้าส่วนราชการนะครับ จะประกอบไปด้วยท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมทั้งนายกเหล่ากาชาดนะครับ จะนำเชือกช้างเชือกที่1นะครับ จากนั้นก็จะเป็นเชือกที่2ท่านประสบเรียงเงินนะครับ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ เป็นตัวแทนของท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เชือกที่3จะประกอบท่านพลตรีสาธิตเกิดโภคนะครับ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 นะครับ เชือกที่ 4 ท่าน อดุลภูนานอกนะครับ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดรัตนบุรีและภรรยา เชือกที่ 5 ท่านทรงลักษณ์วรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชือกที่ 6 พันตำรวจเอกชวานอุทัยพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์เชือกที่ 7 ท่านกนิกาเจริญพันธ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เชือกที่ 8 ท่านณัฐมนต์สิริวัฒนวานิชรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เชือกที่ 9 ท่านวีรชัยประเสริฐโสหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุรินทร์และภริยา ที่ 10 นางสาววัฒนาใจพนาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์และท่านสุดใจสะอาดยิ่งประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์เชือกที่ 11 ท่านรองรัฐจงบุษานายอำเภอท่าตูมเชือกที่ 12 ท่านทวีสิทธิ์มั่นจิตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2และท่านคเชนชัยแพงจันทร์ ผู้แทนพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์เชือกที่ 13 ท่านชนมณี จารุธนิตกุลนายกเทศมนตรีตำบลท่าตูม คุณกรชนกนับถือดี รองท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์เชือกที่ 14คุณสมธิดาจากเกรงประชาสัมพันธ์สุรินทร์ นางสาว ปาออนรัตน์ปิ่นเมืองมิสแกรนด์สุรินทร์นะครับเชือกที่ 14 นี้ให้เกียรติ มาร่วมในขบวนด้วยนะครับหรือว่าน้องเกมนะครับมิสแกรนด์สุรินทร์ปี 2022 นะครับเชือกที่ 15 ท่านสมทรงเผือกผลผู้อำนวยการสถานีวิทยุ แห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะครับและท่านวิลาวันแสนจันทร์สถิติจังหวัดสุรินทร์ เชือกที่ 16 จะเป็นตัวแทนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มิสรุ จินาน ลาซิกนะครับแล้วก็มิสเตอร์ อูเว่ลาซิกนะครับสองท่านเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับแล้วก็เชือกที่ 17 นะครับจะเป็นท่านสุภชัยนะครับคชชานาจักรนะครับและท่านสุริยาร่วมพัฒนานะครับ ที่ท่านอาจจะส่งตัวแทนนะครับมาร่วมในขบวนนะครับซึ่งเป็นกระบวน แห่นาคช้างนะครับในขบวนของหัวหน้าส่วนราชการขบวนที่ 4นะครับจะเป็นขบวนในการถือตะกร้านุ่งผ้าไหมไปงานบุญนะครับแสดงถึงวิถีชาวพุทธ ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับจะมีผู้ถือป้ายชายหญิงหนึ่งคู่แต่งกายชุดผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์ จากโรงเรียนช้างบุญวิทยา ผู้ร่วมขบวนแต่งกายชุดผ้าไหมสีงาช้างนะครับผ้าถุงสบายโฮลสวมเครื่องประดับประเกือมสุรินทร์นะครับแล้วก็ถือตะกร้าจำนวน 30 คน เป็นคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุรินทร์ครับในการร่วมขบวน 30 ท่าน 4จะเป็นช้างงา2เชือกนะครับแต่งกายชุดผ้าไทยนะครับ ลำดับที่ 5 คนถือตวงนะครับตวงหรือว่าธงนะครับภาษาไทยเรียกว่าธงจำนวน 20 ผืนจากโรงเรียนช้างบุญวิทยานะครับ และขบวนสุดท้ายนะครับเป็นขบวนที่ 5 ขบวนนี้จะเป็นขบวนนาคนะครับญาติของคุณพ่อนาคแม่นาคแล้วก็ ญาติของผู้บวชนะครับจะได้ร่วมขบวนเป็นขบวนปิดท้ายนะครับจะเป็นป้ายวิถีชาวพุทธสืบพระศาสนางานบวชนาคช้างสื่อถึงวิถีชีวิตและการบวชนาคช้างนะครับจะมีผู้ถือป้ายคู่ชายหญิงหนึ่งคู่แต่งกายชุดผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะครับจากโรงเรียนช้างบุญวิทยานางรำกลองยาวจำนวน 30 ท่านนะครับจากโรงเรียนช้างบุญวิทยาคณะมโหรีกันตรึม พื้นบ้านจำนวน 15 ท่านนะครับจากสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ และ ลำดับที่ 5 จะเป็นช้างแห่นาคนะครับตามจำนวนนาค 15 นาคนะครับ แล้วก็ผู้